ก็สนุกดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยน้องกันไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึง
คิดถึงครับ
เป็นไงบ้างโหงานแน่นทุกวันเลย
ครับก็สนุกดีครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เรารักทุกวันให้มีความสุขครับผม
ค่ะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยแค่ไหน
เหนื่อยถ้าเกิดถามว่าเหนื่อยไหมนะครับก็มีบ้างนะครับแต่ว่าพอเราได้เห็นแฟนคลับ หรือว่าเห็นคนที่รอผลงานเราอยู่เนี่ยก็รู้สึกหายเหนื่อยทุกครั้งครับผม
ค่ะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโอ้จะพูดเก่งมากขึ้นหยอกเก่งมากขึ้นเนอะ
ก็มีนิดหน่อยครับก็ฝึก พัฒนาจากพี่ๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
เริ่มชินแล้วเนอะ
ครับผม
ค่ะล่าสุดได้เป็นพระเอกแล้วละครเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ดีใจครับตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกที่กันได้มีโอกาสเล่นละครนะครับ ก็คือเรือนแพครับ
อืม
ต้องบอกเป็นละครความยักษ์มาตั้งแต่สมัยก่อนๆแล้วที่ไม่ว่าเรื่องนี้จะเล่นอีกครั้งเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากหลายๆคนมากๆนะผมก็ครั้งนี้กันพี่โตโน่พี่สนรวมถึงพี่เอได้มีโอกาสถ่ายทอดเรือนแพในอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ย <laughs> ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กันด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผม
ค่ะบทก็ไม่ค่อยไกลตัวเราเท่าไหร่ร้องเพลงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ที่สำคัญได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบละครเรื่องเรือนแพด้วยครับ
เป็นไงบ้างหนักแค่ไหนซ้อมหนักแค่ไหน
หมายถึงว่าเรื่อง
ละครค่ะ
ละครแหละครับ ก็ได้มีโอกาสเรียนการแสดงกับพี่เอของ
ไปเรียน
Exact นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเรียนกับหม่อมน้อยด้วยนะครับ เรื่องความรู้ก็คือพยายามเก็บเกี่ยวความรู้มาพอสมควรแล้ว แต่ว่าประสบการณ์ยังไม่มีครับ ก็ <laughs> คือหน้ากล้องเนี่ยเรายังไม่มีประสบการณ์นะฮะก็คือ ต้องรอดูอีกทีว่าวันเปิดกล้องเนี่ยครั้งแรกที่เราเข้าฉากเนี่ยจะเป็นไงนะก็คงต้องขอคำแนะนำขอ
ค่ะ
ความรู้จากผู้กำกับ หรือไม่ก็เป็นพี่ๆนักแสดงที่มีประสบการณ์มากมากแล้วอะไรเงี้ย
รู้สึกไงบ้างแบบพอเรารู้ครั้งแรกปุ๊บโอ้ได้เล่นละครแล้วเพราะว่าน้องกันส่วนใหญ่จะเป็นเพลงตลอดตอนแรกๆ
โอ้โห ใช่ ดีใจมากครับ คือตอนแรกถามว่าจริงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจโทรหาคุณพ่อเลยครับ
ค่ะ
พ่อกันได้เล่นละครเรื่องเรือนแพแล้ว คุณพ่อแบบจริงเหรอพ่อแบบดีใจมากครับ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนสมัย รุ่นเก่า ซึ่งก็จะทันในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งรู้ว่าการได้มีโอกาสร้องเพลงนี้เนี่ยก็รู้สึก ดีใจมากเพราะว่าเรือนแพกันเป็นคนที่ชอบเพลงเรือนแพอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นครับ ทุกคนที่บ้านตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้เล่นละครแล้วก็พอรู้ดีใจมาก แต่พอถึงวันที่ใกล้จะแสดงก็ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็มีเกรงๆบ้างครับผม
หลายคนก็รอฟังเพลงอยู่เมื่อไหร่จะได้ฟังคะ
ก็คงต้องรอละครแหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ละครได้ on air ปุ๊บก็คงจะได้ฟังพร้อมๆกับละครนะครับ
ล่าสุดได้รับรางวัลเอแบคโพเขาผลเป็นผลสำรวจน้องกันรู้หรือยัง
ครับ ดูแล้วครับ
ได้ที่สี่โอ้โหรู้สึกไงบ้าง
ที่สี่ ดีใจมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ แล้วก็ หลายๆคนเป็นที่รู้จักในตัวของกันในผลงานของกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกทุกแรงเชียร์ทุกๆกำลังใจที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดนะครับ ผมทำให้กันได้ ติดโหวตเป็นอันดับ 4 ในครั้งนี้นะครับ ผมก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่ ติดตามผลงานกันนะครับผม
คิดไหมคะตั้งแต่ตอนที่แบบครั้งแรกที่เรามาสมัครเดอะสตาร์คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาถึงจุดนี้
ครับ ไม่เคยคิดเลยครับคือจะบอกว่าทุกวันนี้ จนถึงตั้งแต่บ้านเดอะสตาร์จนถึงทุกวันนี้เนี่ยทุกอย่างเข้ามาเร็วมากครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานต่างๆหรือว่าแฟนๆที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเด็กบ้านนอกบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่งจะ มีวันที่แบบหลายๆคนรักเราขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าดีใจมากครับกับช่วงชีวิตที่มีค่ามากๆในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็คุณพี่บอยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะสอนเสมอว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาเร็วครับแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือเรื่องของเราจะทำไงให้รักษามันให้ได้นานที่สุดนะครับก็คือเราต้องมีความฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองก้าวหน้าไปตลอดเวลาครับผม
ดังมากขนาดนี้ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวนี้เดินกับใครไม่ว่าจะผู้หญิงจะผู้ชายเป็นข่าวหมดเลย
<laughs> ครับ ก็เข้าใจครับแต่ว่าก็คือเราก็อยากจะใช้ชีวิตให้เหมือนคนธรรมดาแต่ว่าบางทีอาจจะ ไม่ได้ <laughs> ก็เข้าใจว่าเป็นตอนนี้เราเป็นคนของประชาชนแล้วนะครับก็หลายๆคนก็คงอยากจะติดตามข่าวสารของเรานะครับก็พยายามให้ดีที่สุดครับบางทีเราไปกับเพื่อนเนี่ยบางทีเราไปมหาลัยแล้วก็ช่วงเวลาว่างๆไปดูหนังกับเพื่อนเนี่ยก็ไปเป็นเพื่อนหลายคนมาก 5-6 คนนะครับผมไปกับมีผู้หญิง4คนมีผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเลือกเดินกับผู้ชาย <laughs> เพื่อจะไม่ให้ผู้หญิงแบบเสียหายก็ยังเป็นข่าว
ก็ยัง
<laughs> ครับก็เข้าใจแต่ว่าก็อยากให้เข้าใจว่าทุกอย่างก็คือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็คิดว่าเราสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยครับ
อึดอัดไหมคะแบบว่าเราคนโม
ไม่นะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าชีวิตคนเรามันก็ ต้องใช้ชีวิตปกติครับตื่นมาทำกิจกรรมบางทีเราว่างๆอยากจะไปมีความสุขกับเพื่อนๆก็ทุกคนก็คิดว่าทุกคนอยากจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็บางทีมัน <laughs> ออกไปในอีกมุมหนึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ากันก็ทำดีสุดแล้วในตรงนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จริงๆแล้วกันไม่อยากจะไปนึกถึงเรื่องของข่าวที่มันไม่ใช่ความจริงมากกว่าแต่ว่าอยากให้โฟกัสเรื่องของงานที่กันจะทำทุกๆครั้งมากกว่าครับผม
ค่ะล่าสุดเลยค่ะเมื่อเช้านี้เองมีข่าวลงหนังสือพิมพ์ว่าประมาณว่าเหมือนแบบน้องเต้ยไปทวิตแล้วแบบเหมือนทวิตถึงกันอะไรเงี้ยแล้วจนแบบว่าโดนแฟนคลับลุมว่าลุมเขียนอะไรเราได้ข่าวเรื่องนี้บ้างไหม
ครับ อ๋อ ยังไม่ทราบเลยครับ
ค่ะลงหนังสือพิมพ์เลย
เลยครับ
ยังไม่รู้เรื่องเนาะ
จริงๆไม่หมายถึงว่าแฟนคลับไม่ชอบเหรอครับ
ใช่ไม่ชอบให้เราแบบไปสนิทกับน้องเต้ย
อ๋อจริงๆแล้วไม่ <laughs> คือที่การคิดว่าในส่วนของการเนี่ยคือเต้ยเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ดีใจมากที่ร่วมงานกับเต้ยนะครับเพราะว่า
นางเอกคนแรกของเราด้วย
แกเป็นคนน่ารักใช่เนี่ยคนแรกแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆคงจะรักเต้ยเหมือนกับที่กันรู้สึกดีๆกับเต้ยแต่ว่าก็คือเราเหมือนกับคนที่ทำงานร่วมกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็ล่าสุดคือยังมีนะครับวันเกิดก็คือแฟนๆเนี่ยอัดคลิปที่เต้ยเนี่ยอวยพรวันเกิดให้กันมาให้กันด้วยก็ดีใจมากๆแล้วก็การรู้สึกว่า เต้ยเป็นคนน่ารักมากแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยรักเต้ยด้วยครับผม
สเปคไหมคะสำหรับสาวเต้ย
<laughs> ก็จริงๆแล้วคือ <laughs> ครับก็เต้ยน่ารักดีครับน่ารักแต่ว่าเราไม่ได้คิด กับเต้ยเกินเลยมากกว่าเพื่อนร่วมงานครับผม
แค่นี้ทำงานก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
สุดท้ายค่ะอวยพรปีใหม่ถึงท่านผู้ชมนิดนึงกลับบ้านไหม
ครับ ก็ กลับบ้านไหมถ้ามีเวลากลับครับแต่ว่าดูจากคิวแล้วก็คง ต้องลุ้นอีกทีว่าจะมีเวลาหรือเปล่า
เขาดาวกันที่นี่เนาะ
ใช่ครับเขาดาวที่พัทยานะครับผมแล้วก็อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆทีพูทุกคนนะครับมีความสุขมากนะครับในปีใหม่นี้ขอให้รวยๆแล้วก็เป็นปีกระต่ายทองของทุกคนนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการครับสวัสดีใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือเดอะสตาร์
น้องแฟนนะ
ซึ่งแต่ละปีนั้นนะครับเป็นผลิตผลจากทางช่องทาย
ถูกต้องครับ
นะครับกับทางช่องเก้า
นะฮะและปีนี้พี่ชาวจำได้ว่ามดดำนี่คือไม่ได้ดูหน้าน้องฟุ๊กเลย
กับทางแกรมมี่ ว่าไงฮะ
นะครับเวลาน้องฟุ๊กร้องมีน้องนางสาวไทยนะครับแล้วก็จะมีน้องการเดอะสตาร์นะครับน้องแอนนิต้านะฮะแล้วก็
ครับ น้องไอซ์อยู่
น้องไอซ์ศรัณยูนะครับโอ้โหทำผมใหม่หล่อมากน้องไอซ์ชอบมาก
วงเปีย จำไม่ได้เหรอ
อะไรนะฮะ
ผอมลงใช่ไหม
ใช่นะครับพี่ชาวนึกว่าศิลปินเกาหลีคอยทยอยซอยนะครับ
อะไรนะ
คอยทยอยซอยศิลปินเกาหลีชอบมากนะครับ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะฮะ
เขาก็คือไอซ์ศรัณยู
ไอซ์ศรัณยูนั่นแหละตอนแรกนึกว่าศิลปินเกาหลีไง
พี่เชา
ครับ
พี่เล็กนั่งอยู่ยังเกรงใจนะพูดอะไรและเมืองพัทยาได้กล่าวถึงยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของ
เกียรติทุกท่านครับ ในวันนี้ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับที่ทาง จังหวัดชลบุรีนะครับโดยทั้งเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับได้ร่วมกับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับผู้ร่วมงานในหลายๆฝ่าย นะครับได้ จัด ในงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คือ The Grand พัทยา Countdown 2011 นะครับในนามของ ประธานฝ่ายยุทธศาสตร์ของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดนะครับบนเวทีแห่งนี้และยังไม่รวมผู้อยู่เบื้องหลังอีกมากมายนะครับ เราจึงได้ดำเนินการพัฒนานะครับการความพร้อมนะครับอย่างเต็มที่สำหรับการที่จะรับนักท่องเที่ยวก็ฝากเล็กน้อยนิดเดียวครับในเรื่องของการเตรียม ให้มากันสัก4 หรือ 5 คนขึ้นไปนะครับเพราะว่าที่การจอดรถแล้วก็คลื่นมหาชนที่จะเข้ามานะครับตลอดจนถนนชายหาด นะครับเราจะมีการปิดให้เป็นถนนคนเดินเพื่อที่จะให้ยิงแพร่ภาพออกไปในสื่อต่างประเทศนะครับอย่างหลายๆสื่ออย่างไทม์สแควร์ก็จะมีนะครับแต่จะบอกน้องมดดำน้องเชาๆนะครับว่ามีอีก option หนึ่งสำหรับพิธีกรและก็ศิลปินคือลงเรือได้นะครับ
โอ้โห
เพราะที่จัดเราจะมี ramp ขึ้นเรือได้
เป็นเรือหางยอชเลยใช่ไหมฮะ
จะย้อนจะยาวได้หมดนะครับก็คือ มันเป็นความอเนกประสงค์ของพัทยาและก็เรียนว่าความพร้อมของพื้นที่จัดงานพัทยาจะมากขึ้นนะครับก็ขอเรียนสู่ทุกท่านด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่า
เราเริ่ม kick off กันนะคะ ที่เมืองพัทยานะคะ ให้เป็น World Event นะคะแล้วสำคัญที่สุดร่วมกันอธิษฐานนะคะ ปีมหามงคลเพื่อในหลวงของเรานะคะ ขอให้ความตั้งใจของเราทุกคนที่ไปในวันนั้น